มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่ 174 มิใช่เรื่องที่ดี เป็นที่นี่เอง จิงจิวใช้วิชญาณกระบี่กวาดสำรวจ แน่ใจว่าในรัศมี10 ลี้ไม่มีกลิ่นอายอันตรายใดๆ แต่ตอนนี้เขาเองไม่สามารถยืนยันข้อนี้ วันนี้เขาพบว่าไม่ถูกต้อง แต่หาพบเห็นหนอนลวดเหล็กตัวนั้นไม่ ไม่ว่าด้านการบำเพ็ญเพียรหรือการเผชิญกับสัตว์ประหลาดแดนหิมะ เขาล้วนขาดประสบการณ์ต่อสู้ อินชิงม่อมองดูท้องฟ้า จากนั้นล้วงหยิบกาดวงดาวออกมาวางลงกับพื้น คืนนี้อาจไร้ปุยเมฆ นางคิดฉวยโอกาสนี้ดึงดูดประกายดวงดาวจำนวนหนึ่ง ในกาดวงดาวมีดวงดาวอยู่10 กว่าดวง ช่วยเสริมเลือดลมเพิ่มพลังปราณแก่ผู้บำเพ็ญเพียร แต่หลายวันมานี้ไม่เกิดการต่อสู้ ไม่จำเป็นต้องหยิบยืมออกมา หูหมิงจงเรียกโล่กระบี่ออกมา วางพาดบนพื้นหิมะตรงกลาง หลูจินบริกรรมคาถา แผ่พุ่งเปลวไฟสีเหลืองเข้มออกจากมือ ตกลงบนโล่กระบี่ ทำการเผาไหม้ สาดส่องบริเวณโดยรอบ ซึ่งยิ่งมายิ่งสลัวลง เปลวไฟกลุ่มนี้สามารถเผาไหม้จนถึงรุ่งเช้าวันใหม่ นำมาซึ่งความอบอุ่น และอาจนำมาซึ่งอันตราย จิงจิวไม่ได้ห้ามปรามเขา เนื่องเพราะเขาทราบว่าสภาพจิตใจมีความสำคัญ นี่เป็นแนวป้องกันที่มีประโยชน์อย่างมาก กาดวงดาวสามารถปลดปล่อยพยุหะลำแสงคุ้มครองคนทั้งสาม โล่กระบี่และเปลวไฟสามารถประสานเสริมเป็นหนึ่งรับ หนึ่งรุก จิงจิวยืนอยู่รอบนอกไม่มีท่าทีเข้ามาร่วมนั่งด้วย อินชิงม่อกับพวกคุ้นชินแล้ว จึงไม่กล่าวว่าอะไร หลับตาโคจรพลัง วิกาลคล้อยดึก เมฆหิมะกระจายหาย ประกายดาวตกลงมาลงสู่กาดวงดาวอย่างช้าๆ ไม่ทราบต้องใช้เวลานานเท่าใดค่อยรวบรวมได้หยดหนึ่ง ยิ่งเข้าสู่ส่วนลึกของทุ่งหิมะ เมฆหิมะกลับยิ่งบางตา ต่างกับความรู้ที่เล่าเรียนมา ไม่ทราบหมายถึงอันใด จิ่งจิ่วมองดูดวงดาวบนท้องฟ้าราตรี นึกถึงเรื่องบางประการ เขาไม่ล่วงรู้คำวิจารณ์ที่ฉานจื่อเอ่ยถึงตนเอง ตอนแรกที่เขาไม่ยอมออกจากภูเขาลูกนั้น มีเหตุผลบางประการ ความเกียจคร้านเป็นหนึ่งในจำนวนนั้น ประการสำคัญคือเขามีความรู้สึกไม่ดี ที่ผ่านมาเขาเห็นว่าความรู้สึกเป็นคำกล่าวที่เชื่อไม่ได้ มีแต่ตอนที่ท่านไม่สามารถคำนวณสภาพเบื้องหน้าค่อยใช้คำความรู้สึก เช่นเดียวกันกับคำกล่าวที่เขากล่าวตอนเดินหมากกับถงเอียน เมื่อเขากล่าวคำนี้ออกมา หมายความว่าเขาคำนวณสภาพเบื้องหน้าไม่ออก นี่ย่อมไม่ใช่เรื่องดี หมายความว่า ขอเพียงเขาเกิดความรู้สึก แสดงว่าไม่ดี เรื่องที่ไม่ดีจะบังเกิดขึ้น เมื่อนานมาแล้วศิษย์พี่กล่าวกับเขาเช่นนี้ ตอนนั้นเขารั้งอยู่บนเขา ยังมีสาเหตุอีกประการหนึ่ง เขาต้องการทราบตำแหน่งของศิษย์สำนักเขาเขียวที่เข้าร่วมการช่วงชิงทางมรรควิถีอีก9 คน ตลอดจนทิศทางไปของขบวนของเขา อย่างนั้นหากว่าเกิดเรื่องขึ้น ตนเองจึงจะนำพวกเขากลับไปโดยเร็ว นี่ไม่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบ หากเป็นเรื่องที่เขาสมควรกระทำ ท่านเปิดโรงเรียนในหมู่บ้าน นำนักเรียนออกไปท่องทัศนาจร ต้องจับตาดูริมลำธารบนต้นไม้ จะได้งมพวกเขาขึ้นมาหรือรับพวกเขาเอาไว้ หากบอกว่าไม่มีความรับผิดชอบ ก็ไม่ถูกต้อง เหตุใดหนอนลวดเหล็กซึ่งสมควรปรากฏขึ้นทางใต้ของทุ่งหิมะ จึงปรากฏที่เบื้องหน้าของเขา เหตุใดผู้อื่นไม่เผชิญพบพาน ส่วนลึกของทุ่งหิมะมีอันใดรอตนเองอยู่ ดินฟ้ายังเกิดเหตุแปรเปลี่ยนอันใด ใช่ เขาเห็นว่าทุกประการนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับตนเอง หากให้ผู้อื่นล่วงรู้ความคิดเช่นนี้ของเขา คงเห็นว่าเหลวไหลยิ่ง ในโลกไฉนมีคนหลงตัวเองถึงเพียงนี้ ต่อให้ท่านเป็นเจ้าสำนักศูนย์กลางหรือว่าฉานจื่อ ก็ไม่มีคุณสมบัติกล่าวคำพูดเช่นนี้ แต่จิ่งจิ่วไม่ได้คาดคิดเช่นนี้ ความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ที่สุดของฟ้าดินในรอบพันปี เกิดจากตัวเขา ผืนแผ่นดินใหญ่ที่ไร้เรื่องราว เพราะว่าเขาเตรียมการพร้อมสรรพล่วงหน้า แต่สหายของเขาเมื่อมองดูท้องทะเล พบเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าสะพรึงกลัว แม้แต่ทิศทางของน้ำวนก็แปรเปลี่ยนไป เขาไม่มายังทุ่งหิมะ ก็ไม่ต้องนึกถึงสิ่งเหล่านี้ ตอนนี้เมื่อมาแล้วก็ต้องรับเอาไว้ ลมราตรีเหน็บหนาว บนพื้นกระทั่งหญ้าสักต้นก็ไม่มี มีแต่หิมะที่ชั่วนาตาปีไม่ละลาย จิงจิ่วล้วงเก้าอี้ไม้ไผ่ออกมาทรุดนั่งลง ล้วงหยิบเปลือกไข่หนอนหิมะออกมาเพ่งพินิจดู ในเปลือกไข่ไม่มีความเคลื่อนไหวใด แต่เขาทราบว่าสิ่งนั้นยังมีชีวิตอยู่ รู้สึกว่ามีความหมายยิ่ง นี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาด ทั้งที่อยู่ในสถานที่ซึ่งไม่มีอากาศ และตัดขาดจากพลังธาตุของฟ้าดิน แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ ควรทราบว่าในเหล่าเทพพิทักษ์เขาเขียว มีแต่เต่าทรงฤทธิ์จึงกระทำได้ เป็นเพราะมันมีพลังชีวิตที่กล้าแข็ง หรือเป็นเยื่อเบาบางชั้นนี้ส่งผลในทางคุ้มครอง เขาใช้นิ้วกรีดใส่เยื่อบางๆนั้น เยื่อเบาบางก็ปริแตกออกราวกับหนังกรอง จากนั้นก็หดตัวลงด้วยระดับความเร็วที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เผยให้เห็นสภาพที่อยู่ในเปลือกไข่ นั่นเป็นแมลงปีกแข็งสีขาวตัวเล็กๆ มีขาเล็กละเอียดหกข้าง ส่วนหัวเล็กยิ่ง หดหายเข้าไปในลำตัวครึ่งหนึ่ง ลำตัวของมันกึ่งโปร่งใส สามารถเห็นโครงสร้างภายในที่รวบรัดจำกัด แมลงปีกแข็งขนาดเล็กตัวแข็งทื่อ ไม่มีเสียงเต้นของหัวใจเช่นมวลมนุษย์หรือเหล่าปีศาจ สมควรตายแล้ว จิงจิวส่งสัญญาณต่อแมลงปีกแข็งขนาดเล็ก แมลงปีกแข็งขนาดเล็กก็ฟื้นคืนชีพมา ขาเล็กๆทั้งหกข้างของมันสั่นพริ้ว คล้ายคิดอาศัยรูปแบบนี้บ่งบอกว่า ตัวเองพยายามฟื้นคืนชีวิต จิงจิวซุกเก็บแมลงปีกแข็งขนาดเล็ก ชั่วครู่ก็ล้วงหยิบออกมาใหม่ พบว่ามันยังมีชีวิตอยู่ ยิ่งรู้สึกว่ามีความหมาย เขาพลิกมือวูบ แมลงปีกแข็งขนาดเล็กก็ถูกลมหนาวพัดพลิ้วไปตกลงบนพื้นหิมะ มันกับหิมะล้วนเป็นสีขาว เมื่อผสมกลมกลืนกันยากจะพบเห็นได้ แมลงปีกแข็งขนาดเล็ก ยื่นขาทั้งหกข้างออกมาอย่างช้าๆ คืบคลานไปยังที่ห่างไกล จิงจิวไม่สนใจมัน แมลงปีกแข็งขนาดเล็กหยุดลง คล้ายใคร่ครวญอันใด จากนั้นคืบคลานกลับมาที่ข้างเก้าอี้ไม้ไผ่ จิงจิวมองดูมัน แมลงปีกแข็งขนาดเล็ก รับรู้ความคิดของเขาจึงไม่กล้าขัดขืน เสียงเพี้ยเมื่อพลิกตัวกลับ กางขาทั้งหกข้าง เผยให้เห็นส่วนท้องต่อจิงจิว จิงจิ่วตั้งใจดู สายตาเลื่อนไล้ผ่านลำตัวและข้อปล้องของมัน แมลงปีกแข็งขนาดเล็กสั่นเทิ้มขึ้นมา มันไม่มีจิตวิญญาณทั้งเพิ่งถือกำเนิด แต่โดยสัญชาตญาณรู้สึกถึงความกลัวถึงขีดสุด เนื่องเพราะตำแหน่งที่จิงจิ่วสำรวจมองดูล้วนเป็นจุดที่เปราะบางที่สุดของพวกมัน ในการช่วงชิงผ่านทางมรรควิถีของงานชุมนุมเหมยครั้งนี้ หัวข้อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือจิงจิ่ว แม้จำนวนครั้งที่ผู้คนเอ่ยถึงลั่วไหวหนันก็น้อยกว่าเขา มิใช่เพราะเขามีการแสดงออกเหนือล้ำกว่าผู้ใด หากเป็นเพราะเขาไม่มีการแสดงออก ภายหลังเหตุการณ์พิสูจน์ว่าการตายของศิษย์สำนักคุนลุ้นนั้นไม่เกี่ยวข้องกับเขา แต่ก็ส่งผลกระทบในระดับหนึ่ง ไม่ว่าเทพธานีตลอดจนทุ่งหิมะทางเหนือของม่อไห่ ไม่ทราบมีคนวิพากษ์วิจารณ์ถึงเขามากน้อยเท่าใด แน่นอนยังมีการพูดถึงหนอนลวดเหล็กซึ่งไม่สมควรปรากฏขึ้น ไป๋เจ่ากล่าวกับเพื่อนร่วมทางว่า ถึงแม้พวกเราไม่ได้เผชิญกับหนอนลวดเหล็ก แต่ที่นี้เข้าใกล้เขตหวงห้ามของแดนหิมะ อาจเกิดเรื่องได้ทุกเมื่อ นางหันไปกล่าวว่า หลังจากนี้ท่านต้องใช้กระดิ่งตรวจสอบศัตรู สูญเสียพลังปราณมากมาย ท่านทนทานได้หรือ ศิษย์สตรีสำนักกังสดาลกล่าวว่า ข้าพเจ้าต้องพักผ่อนวันละสี่ชั่วยาม ตกลง ข้าพเจ้าจะเฝ้าเวรให้กับท่านสี่ชั่วยาม ลำบากท่านมากแล้ว ไป๋เจ่าหันไปอีกทางหนึ่งกล่าวว่า หากประสบเหตุเช่นเมื่อก่อนหน้านี้ ท่านใช้กระบี่เชื่องช้ากว่าเดิมเล็กน้อย ต้องเร่งเร็วขึ้น ถึงจัดการกับหนอนหิมะได้ ข้าพเจ้าเข้าใจ คนขานรับคือเอียวสงซาแห่งสำนักเขาเขียว นี่เป็นเนินหิมะแถบหนึ่ง เบื้องหน้าเป็นเงาขุนเขาสีดำ แต่ยังอยู่ห่างไกล ไป๋เจ่านั่งอยู่ เพื่อนร่วมทางทั้งสี่ยืนอยู่รอบข้าง รับฟังมาตรการของนาง ลมหอบเกล็ดหิมะมา ม้วนพัดแพรขาวบนใบหน้าของนางขึ้น ฟ้าเหน็บหนาวดินหิมะ อยู่ห่างไกลจากโลกมนุษย์ นางไม่ทราบพกม้านั่งมาจากที่ใด